นะทิมานะตัวตน มีการแอบแฝงและซ่อนเร้น เราอยู่ ในศาสนาเนี่ยมาศึกษาธรรมะเนี่ย เราต้องการอะไร ต้องการชื่อเสียงต้องการ ศรัทธา ต้องการลาภสักการะ นี่แหละมันก็ยากอ่ะ ถ้าคนเราไม่เห็นทุกข์นะ อย่างเจ้าชายสิทธัตถะนี่ท่านไม่ได้ทุกข์นะ ท่านหนีออกไปเที่ยวนอกวังอ่ะ ท่านไปเห็นคนแก่คนเจ็บคนตาย แต่ด้วยสัญชาตญาณของผู้ที่จะมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า แค่ไปเจอคนแก่ แล้วก็ถามนายชนะว่า ชนะนี่คือใคร ทำไมเราไม่เคยเห็น นายชนะก็เลยตอบว่า คนแก่พะยะค่ะ ท่านก็เสด็จไปอีก ไปเห็นคนเจ็บนอนป่วยอยู่ข้างทาง พุทธเจ้าไม่เคยเห็นคนเจ็บไง ท่านก็เลยถามนายชนะว่านี่คือใคร อันนี้คนเจ็บพะยะค่ะ เราจะต้องเจ็บป่วยแบบนี้เหมือนคนเหล่านี้ใช่ไหมใช่พะยะค่ะ ท่านก็เสด็จไปอีก ไปเห็นคนตาย ทำไมเขานอนนิ่งๆอ่ะเขาไม่หายใจใคร อ๋อ คนตายพะยะค่ะ สุดท้ายเราจะต้อง ตายแบบคนเหล่านี้ใช่ไหมใช่พะยะค่ะ เอาคิดดูว่าเจ้าชายสิทธัตถะนะ บิดาท่านน่ะพยายาม ประคับประคองให้ท่านได้เป็นกษัตริย์ เอาคนแก่คนเจ็บคนตายไปซ่อนน่ะ แล้วคราวนี้ท่านมาเห็นความจริงอะไรเกิดขึ้นในจิตของท่านน่ะ ความสลดสังเวช ความสลดสังเวชนี่เป็นอาการของจิตที่ไปเห็นสิ่งที่มันเป็นอนิจจังไง ถ้าคนเราไปเห็นสิ่งที่มันเป็นอนิจจังแล้วเนี่ย ตัวตนที่มีอยู่ผมถามดีว่าถ้าไปเห็นสิ่งที่มันเป็นอนิจจังแล้ว ตัวตนที่เราไปมุ่งหวังตั้งเอาในเรื่องนั้นเรื่องนี้นะ มันไม่เที่ยงไง ถึงได้มาสมใจอยากแล้วมันก็ไม่เที่ยงอีก แล้วผมถามว่าไอ้ตัวตนมันจะดีใจไหมล่ะ อัตตาตัวตนภายในจิตมันจะดีใจไหม ทั้งที่รู้อยู่แก่ใจว่าสิ่งที่อยู่ต่อหน้าเรามันเป็นอนิจจังอ่ะ ผมถามว่าความดีใจมันจะ ดีใจได้ขนาดไหนถ้าคนเราไปเห็นสิ่งที่มันเป็นอนิจจังแล้วอ่ะ เห็นไหมครับมันก็เลย ย้อนสรุปมาที่ไตรลักษณ์นั่นแหละอนิจจังทุกขังอนัตตา อันนี้ก็คือจุดกำเนิดของความเบื่อหน่ายของเจ้าชายสิทธัตถะ เป็นแรงผลักดันที่ทำให้ท่านจะต้องออกบวชออกบำเพ็ญ เพื่อหาทางพ้นทุกข์ ก็ท่านไปเห็นนี่แหละครับตาเห็นนี่แหละ ตาเห็นแล้วจิตก็รู้สึก เมื่อจิตกับความรู้สึกมันอยู่ด้วยกันน่ะเหมือนกับไข่แดงกับไข่ขาวเนี่ย ความสลดสังเวชอ่ะมันเกิดขึ้นที่ไข่ขาวอ่ะ ไข่แดงก็เลยต้องรู้สึก นะจิตก็เลยต้องรู้สึก ตามสิ่งที่มันสะท้อนมาจากการที่เราไปเห็นอนิจจังไง ผมถามว่าตัวตน สลดสังเวชอ่ะ อัตตาตัวตนเมื่อก่อนอาจจะยิงพยองลำพองตนว่าเรามีทรัพย์สินเงินทองมีรูปร่างหน้าตาที่ดี มีคนรักมีคนชอบ แต่มันเป็นอนิจจังไง ไอ้คนรักชอบเราก็เขาก็มองเราแล้วเขาก็พิจารณาว่า เราเนี่ยให้ผลประโยชน์กับเขาได้ไหม ถ้าเราให้ผลประโยชน์กับเขาได้เขาก็ยอมอ่อนข้อให้เรา นะถ้าเราให้ผลประโยชน์กับเขาไม่ได้ เขาก็เพิกเฉยเมินเฉยกับเรา นี่แหละนี่คือสังคมทางโลกวิถีของโลกเป็นแบบนี้ เพราะอนิจจังมันสอนเราอยู่ตลอดเลย แต่เรามองไม่เห็นเพราะอะไร เพราะเราไปเห็นแต่สิ่งที่เราจะได้มา แต่ก็มองได้ไม่ไกล เพราะเรามองเห็นแต่สิ่งที่เราจะได้มาถ้าได้มาแล้วเราจะรู้สึกดีใจอย่างนี้นะ แต่ไม่ได้มองข้ามช็อตว่าได้มาแล้วต่อไปมันจะเกิดอะไรขึ้น แต่ผู้ที่เข้าใจวิธีการลดสักกายทิฏฐิแล้ว ได้มาเขาจะมองเห็นว่า เราจะเป็นทุกข์จากการที่เราได้สิ่งที่เราได้ดั่งใจมาครอบครองไหม เขาก็ต้องพิจารณาแล้ว เพราะอะไร เราดีใจมากี่ครั้งแล้ว แล้วเราก็เสียใจมากี่ครั้งแล้ว ในขณะที่ดีใจมันก็ นะมันก็เป็นอารมณ์ดีมีความสุขนะแต่มันก็ยังหนักหน่วงอยู่ มันก็ยังไม่เบานะ แต่ถ้ายิ่งมาเจอสภาวะทุกข์ที่ไม่ได้ดั่งใจเนี่ย อันนี้ก็โอ้โหอยู่ไม่เป็นสุขเลย เห็นไหม เพราะฉะนั้นผู้ที่ ช่ำชองในการที่ เห็นอารมณ์เห็นความรู้สึก ที่มันหมุนเวียนเปลี่ยนผันไปตลอดเนี่ย แล้วเกิดความเบื่อหน่าย เบื่อหน่ายกับอารมณ์เดิมๆความรู้สึกเดิมๆความสุขเดิมๆความทุกข์เดิมๆนี่พิทายานมันเกิดไง มันเกิดให้จิตรับรู้ไง เพราะมันซ้ำซากไงมันเห็นแล้วมันก็เหมือนเดิมนะ อย่างเป็นพระเป็นชีเขาใส่ซองได้เงินมา ก็คิดแต่ว่าเอาไว้ใช้อาศัย พอใช้ไปแล้วก็หมดไปเมื่อมันหมดไปแล้วเราเกิดความอยากขึ้นมาใหม่อีกไหม ถ้าเราเกิดความอยากขึ้นมาใหม่อีก ก็แสดงว่าเราจะต้อง เกิดตัณหาในจิต จิตไปจ้องหามองหาว่าเราจะได้มาได้อย่างไร ไม่งั้นเราจะ ไม่เห็นหรอกครับว่า ทำไม สำนักสงฆ์มั่ง วัดมั่ง สร้างกฐินสร้างผ้าป่าขึ้นมาเพื่ออะไร ก็นี่แหละครับ ก็หารายได้เข้าวัดไง งั้นผมถามว่า อยากทำบุญกับอยากทำมาหากินแบบทางโลกเป็นความอยากตัวเดียวกัน เพียงแต่ว่ามันอยู่ต่างสถานะเฉยๆอยากแบบคนทางโลก กับความอยากแบบนักปฏิบัติธรรมนะ มันอยู่กันคนละสถานะรูปแบบเฉยๆ มันก็เลยต้องหาบทสรุปเนี่ย ว่าบทสรุปนี้มันจะต้องสรุปยังไง เห็นทุกข์หรือยัง เห็นสิ่งที่เราได้มาเนี่ยต่อให้เรามีความสุขขนาดไหนความรู้สึกสุขมันก็ไม่ได้จีรังยั่งยืนในความรู้สึกเราเลย กลับกลายเป็นเชื้อเป็นต้นเหตุที่ทำให้เราต้องเป็นทุกข์อีกในอนาคตเพราะอะไรมันต้องอยากอยู่เรื่อย อยากได้มาอยู่เรื่อยอยากมีอยากเป็นอยู่เรื่อย แล้วสุดท้ายนะกี่เที่ยวมาแล้วนะจนแก่ตายอ่ะ นะถ้าไม่ฝึกจิตไว้ เราก็จะแก่เจ็บตายคาทิฏฐิมานะตัวตนในจิตเหมือนเดิม และไอ้ตัวตนในจิตเมื่อออกจากสังขารไปแล้ว ไอ้ตัวตนในจิตนะยังไม่ได้เข้าใจความเป็นจริงในสัจธรรมเลยไอ้ตัวตนก็ไปเกิดใหม่ ได้สังขารใหม่แล้วก็อยากใหม่ มันหาจุดจบไม่ได้นะ ถ้ามันหาจุดจบไม่ได้แล้วจะทำไง ก็วกวนไงก็เหมือน พุทธเจ้าท่านเบื่อหน่ายแล้วเนี่ย ท่านก็มาแสวงหาความหลุดพ้นนะ บำเพ็ญจิตแบบไหนมันถึงจะไปสู่พระนิพพานได้ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดได้ ท่านก็แสวงหาไง ก็6 ปีถึงได้ตรัสรู้ใช่ไหม แล้วการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านี่ท่านตรัสรู้เรื่องอะไร มีภาษามีสมมุติเยอะแยะมากมายในศาสนาพุทธ นะมีทั้งภาษามีสมมุติ แล้วก็เติมแต่งด้วยกิริยาทางกายและวาจาก็เราบอกว่าเป็นศาสนาพุทธ แต่ว่าเนื้อหาและแก่นของศาสนาพุทธที่พุทธเจ้าตรัสรู้นี่ท่านก็ตรัสไว้บอกอริยสัจสี่ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ทุกข์คืออะไรคือความทนยาก เวลาเราเกิดความทนยากเราจะรู้สึกยังไง อึดอัดขัดเคืองใจ อยู่ไม่เป็นสุขจิตลุกลี้ลุกลน นี่เขาเรียกว่าความทุกข์ อันนี้ก่อนที่มันจะเกิดทุกข์เนี่ยจิตเดิมแท้ของเราบริสุทธิ์ว่างอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว แล้วรู้สึกเป็นทุกข์มาได้ยังไง และจิตก็มาเห็นความรู้สึกที่เป็นทุกข์ถูกไหม เวลาเรารู้สึกสุขทุกข์เราก็เห็นความรู้สึกของเราเนี่ย ก็ไม่ผิดนะที่ผมเปรียบเทียบระหว่างจิตกับความรู้สึกจิตเหมือนไข่แดง ความรู้สึกเหมือนไข่ขาวเนี่ยผมก็เปรียบเทียบไม่ผิดนะ เพราะฉะนั้นความรู้สึกต่างๆเนี่ยมันสามารถรู้สึกได้หมดเมื่อมีการกระทบผัสสะ แต่สัตว์โลกไม่ฉกคิดว่าอะไรเป็นเหตุ มีแต่พุทธเจ้าองค์เดียวเท่านั้น กับพระปัจเจก ที่รู้จักเหตุ สมุทัยคืออาการของจิต เมื่อตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นได้ลิ้มรสกายได้ถูกต้องสัมผัสแล้วเกิดความรู้สึกขึ้น จิตเหมือนไข่แดงมันก็ต้องเห็นดิใช่ไหม ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นได้ลิ้มรสกายได้ถูกต้องสัมผัสแล้วรู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์ขึ้น จิตน่ะอยู่ท่ามกลางความรู้สึกผมถามว่า จิตอยู่ท่ามกลางความรู้สึกจะทำอย่างไร เห็นไหม จะทำอย่างไรถึงจะเป็นนิโรธ นิโรธเหตุของการดับ แสดงว่าถ้าเราเข้าใจเหตุของการเกิดแล้วนะ มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะไม่เข้าใจเหตุของการดับคือฟังธรรมเห็นถูกแล้ว เห็นว่าสิ่งต่างๆเมื่อหูตาจมูกลิ้นกายใจเราถูกกระทบผัสสะแล้วรู้สึก เป็นสุขเป็นทุกข์ขึ้นมาแล้วจิตอยู่ท่ามกลางความรู้สึกจะทำอย่างไร จะเป็นนิโรธเห็นไหม มันก็มาสอดคล้องต่อคำว่ามโนกรรมมโนกรรมแปลว่าการกระทำของจิตเอ๊ะเราทำยังไงเราจะไม่มีการกระทำของจิตล่ะ นะแล้วจิตมันไม่มีตัวตน ไม่สามารถที่จะไปควบคุมให้มันหมดการกระทำได้ มันก็เลยต้องอาศัยภาษา อาศัยสื่อสมมติเห็นไหม อาศัยภาษาแบบไหนล่ะ แบบไหนแบบนั้น แบบไหนแบบนั้นกับอะไร ไข่แดงนะแบบไหนแบบนั้น กับสิ่งที่มันเคลื่อนเข้ามาในไข่ขาว ไข่ขาวนี่ ใสบริสุทธิ์อยู่แล้ว แต่อารมณ์ราคะโลภะโทสะ อารมณ์ดีอารมณ์ไม่ดีจรเข้ามาในไข่ขาวมันไม่ได้ดับง่ายไงพอมันจรมาเนี่ยยังไงมันต้องจรไปอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่า อารมณ์บางอารมณ์เราไปเจตนาไว้เยอะมันก็เลยตั้งอยู่นาน แต่ถ้าอารมณ์ไหนเราไม่ได้เจตนาไว้เยอะไม่ได้พอใจมาก มันก็ตั้งอยู่ไม่นานอันนี้เขาเรียกว่าอานิสงส์ผลของกรรมในจิต ที่จะต้องเสวย เสวยเป็นสุขเสวยเป็นทุกข์ เคยเจตนาในราคะไว้มากมันก็ต้องเกิดราคะมาก เห็นเพศตรงข้ามแล้วรู้สึกมีราคะเลย เห็นคนที่ ไม่ชอบหน้ากันไม่พอใจกันแค่นึกเห็นหน้านะยังไม่ได้เห็นหน้าก็ยังโกรธให้เขาเลย บางสิ่งบางอย่าง เราไปผัสสะ กับรูปรสกลิ่นเสียงในเมืองมนุษย์แล้วเกิดความอยากได้เป็นความโลภ ก็นี่แหละครับวงจรมันอะ ผมก็แยกแยะใช้ภาษาให้มันตรงที่สุดแล้ว สมุทัยเหตุของการเกิดคืออาการของจิต เมื่อเกิดการรับรู้ ไข่แดง รับรู้สิ่งที่เคลื่อนเข้ามาในไข่ขาว คำว่าเคลื่อนขึ้นมาก็เหมือนจรเข้ามานั่นแหละ ก็เหมือนอารมณ์ความคิดความรู้สึก วันนี้คิดมากวันนี้คิดน้อยวันนี้คิดเรื่องราคะเยอะ แป๊บหนึ่งก็เปลี่ยนมาเป็นอารมณ์โทสะ แป๊บหนึ่งก็มาเปลี่ยนเป็นความอยาก แป๊บหนึ่งก็เปลี่ยนมาเป็นความหดหู่เศร้าหมอง แป๊บหนึ่งลูกเต้าบอกเชื่อฟัง ภูมิใจว่าได้ลูกที่ดี นั่นเห็นไหมล่ะดูนี่ การที่อารมณ์ของสัตว์โลกเนี่ยจิตวิญญาณของสัตว์โลกจะเปลี่ยนแปลงไปเนี่ย มันเปลี่ยนแปลงจากการกระทบผัสสะหรือนึกขึ้นมาเองก็ได้บางทีนึกก็นึกไม่ออกนะ ก็ต้องอาศัยขันธ์ห้าภาพของสัญญาเรื่องนั้นเรื่องนี้จรเข้ามากระทบ จิตที่มีความหลงอยู่จึงเกิดตัวตนไปพอใจไม่พอใจ นี่แหละว่าทำไมต้อง มีภาษาที่เป็นสื่อ เพื่อให้จิตตรงนี้ไม่เกิดการกระทำของจิตนะ แบบไหนแบบนั้นไม่ฝืนไม่ปฏิเสธนะอยู่กับมัน นะอยู่กับมันเพื่ออะไร นะเพื่อให้จิตไม่เกิดตัณหานะอยู่กับอารมณ์ดีก็ได้อยู่กับอารมณ์ไม่ดีก็ได้เพื่ออะไรเพื่อไม่ให้จิตเกิดตัณหา เมื่อไม่เกิดตัณหาแสดงว่าขันติปรมังตโปติติขามันก็เริ่มเกิดขึ้นแล้วเรียกว่าทนต่ออารมณ์ทนต่อความรู้สึก โดยที่จิตตรงนี้ไม่ต้องดำริอะไรขึ้นมาเพื่อที่จะไปดับอารมณ์ดับความรู้สึกเห็นไหม เพราะฉะนั้นอารมณ์และความรู้สึกเนี่ยเป็นสภาวะธรรมที่จรมาและจรไป เราไม่จำเป็น นะ การมาลดสักกายทิฏฐินี้ไม่จำเป็นที่จะต้องไปกระทำกำหนดจิตอะไรขึ้นมา นั่นถึงจะเป็นการที่เห็นที่รู้ตามธรรมชาติที่มีที่เป็น เราก็เข้าใจอยู่แล้วว่า ขันติปรมังตโปตีติขาเนี่ยทนไม่ต้องไปทำอะไรกับอารมณ์ความคิดความรู้สึก เพราะอะไรเพราะเห็นเขาเป็นอนิจจัง เห็นเขาไม่ใช่ตัวตน เราไม่จำเป็นจะต้องเกิดตัวตนไปดิ้นหนีดิ้นสู้หรือจะไปพอใจไปหาวิธีที่จะดับมัน อันนี้คือสุดยอดของปัญญาแล้ว นะ เป็นความเห็นที่เป็นสัมมาทิฏฐิ เห็นถูกต้อง เห็นว่าคือสภาวะธรรมอารมณ์ทุกอารมณ์ที่จรเข้ามาในไข่ขาวเนี่ย วันผู้ที่จะไปสู่พระนิพพานได้ ต้องเจอทุกอารมณ์ ต้องเจอทุกความรู้สึก หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ เพราะอะไรรู้เองตามธรรมชาติเห็นเองตามธรรมชาติอยู่แล้วมันเกิดเองรู้สึกเอง แต่จิตนะจะเข้าใจความเป็นเองไหม ถ้าไม่เข้าใจความเป็นเองจิตก็ต้องเข้าไปกระทำ ไปดับมัน บางสิ่งบางอย่างไปดับมันบางสิ่งบางอย่างไปประคับประคองมันไว้เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นสมุทัยไง เหตุแห่งทุกข์คืออาการของจิตที่เกิดตัวตนและตัณหา กามตัณหาคือความพอใจวิภาวะตัณหาคือการปฏิเสธ ภาวะตัณหาเวลาเป็นทุกข์มานึกหาแล้ว อารมณ์นี้ตั้งอยู่นานเนี่ยนึกหาคำภาวนานึกหากิริยาทางกายนึกหาสมมุติทางวาจาเพื่ออะไรเพื่อที่จะมาดับอารมณ์ ไหนมันลดไหมล่ะน่ะอย่างนั้นนะ ตถาคตบอก ลดสักกายทิฏฐิ ไม่ใช่การลด ถ้าเป็นตัณหาเราไม่ลด ถ้าอยู่กับมันน่ะ คือลดตัณหาก่อน เมื่อลดตัณหาแล้วอัตตาตัวตนที่เคยดิ้นหนีดิ้นสู้มันก็จะไม่ดิ้นหนีดิ้นสู้แล้วเพราะอะไร เพราะอยู่กับมันได้สุขก็อยู่ได้อยู่แล้วใครๆก็อยากอยู่กับความสุขนั่นแหละแต่ความรู้สึกทุกข์ก็ไม่อยากอยู่หรอก เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วจะต้องทำอย่างไร ความสุขนั้นอยู่ได้เพราะสุขมันทนง่ายไง แต่ทุกข์มันทนยาก ถ้ามันทนยากแล้วมันก็ไม่มีใครอยากทนแล้วใช่ไหม แต่ผู้ที่มาฝึกลดสักกายทิฏฐิเนี่ย ทนเพราะมีความเข้าใจไม่ใช่หลับหูหลับตาทน ทนแบบดันทุลังทนแบบไม่มีทางออกไม่ใช่นะ ผู้ที่ลดสักกายทิฏฐิเข้าใจวิธีการลดสักกายทิฏฐิแล้วเขาตั้งใจทน เขาเต็มใจทนถ้าเต็มใจทนแล้วแสดงว่าจิตของเขาจะไม่วอกแวก นั่นคือการ สร้างความอดทนให้กับตัวเองเมื่อถูกการกระทบผัสสะ มันจะสะสมไปเรื่อยๆ จากทนเล็กๆก็เริ่มทนได้มากขึ้น ทนต่อความโกรธได้มากขึ้นทนต่ออารมณ์ราคะ ทนต่อความโลภ นะทนต่อการเสียดสีทิ่มแทงได้มากขึ้น นี่เขาเรียกว่า อดทน ขันติ เป็นองคุณชั้นต้นๆเลยที่พุทธเจ้าพระองค์ท่านนำมาใช้ในจิตของพระองค์ท่าน เมื่อท่านได้รับผลของการบำเพ็ญธรรม นั้นเกิดขึ้นจากความอดทนแล้วท่านจึงรู้แจ้งไง ก็ไม่รู้แจ้งอะไรหรอกครับอนิจจังทุกขังอนัตตาก็ชัดเจนอยู่แล้วมันอนิจจังมันเป็นทุกข์สิ่งใดที่เกิดขึ้นให้ตาเราเห็นหูได้ยินนะ อนิจจังหมด แต่อริยสัจสี่ดิ สมุทัยเหตุของการเกิดทุกข์คืออาการของจิตเช่นไร นิโรธเหตุของการดับทุกข์คืออาการของจิตเช่นไร แล้วก็อริยมรรคเมื่อเข้าใจวิถีของการลดสักกายทิฏฐิจนเข้าสู่นิโรธเห็นวิธีการดับตัวตนภายในจิตตัณหาสามภายในจิตแล้วจึงเป็นอริยมรรคคราวนี้ว่าเราจะระลึกได้อย่างไร เขาเรียกว่า สัมมาสติ ความระลึกชอบ ระลึกอยู่กับสภาวะธรรมตามความเป็นจริง เพราะเห็นว่าเขาคือสภาวะธรรมมันเกิดมันดับมันหมุนเวียนเปลี่ยนไปอยู่ตลอดมันไม่มีอารมณ์ไหนไม่มีความคิดชนิดไหนไม่มีความรู้สึกชนิดไหนเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา เห็นไหมล่ะ มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาหรอก มีแต่ตัวตนของเรานี่แหละเมื่อรับรู้แล้วไปวิตกกังวล อยากให้อารมณ์นี้ตั้งอยู่นานๆอยากให้อารมณ์นี้ดับไปเห็นไหมจิตก็เลยไม่ยุติธรรมเมื่อจิตไม่ยุติธรรมแสดงว่าจิตไม่เป็นธรรมแล้ว ถ้าจิตไม่เป็นธรรมจิตก็เป็นอธรรม อะแปลว่าไม่ ธรรมคือสิ่งที่เกิดขึ้นแสดงว่าที่สัตว์โลกเป็นทุกข์เพราะจิตของตัวเองเป็นอธรรม ไปรับรู้รูปรสกลิ่นเสียงในเมืองมนุษย์น่ะไม่ว่าจะเป็นรูปธรรมหรือรูปอธรรม นามธรรมคือความคิดความรู้สึกแล้ว ไม่ยุติธรรมไง เพราะคุณไม่ได้ลดสักกายทิฏฐิ เมื่อคุณไม่ลดสักกายทิฏฐิแสดงว่าตัวตนของคุณต้องดิ้นหนีดิ้นสู้กับสิ่งที่รับรู้อยู่แล้ว นี่แหละ สรุปก็คือ การใช้ภาษาสมมติ เพื่อเป็นสื่อให้จิตตรงนี้ลดตัณหาในจิตลง แค่นั้นเอง จึงมีแบบไหนแบบนั้น ไม่ฝืนไม่ปฏิเสธ หรืออยู่กับมัน สี่คำเท่านั้นครับ ที่จะเป็นภาษาที่ทำให้สัตว์โลกนะลดตัวตนภายในจิตได้